ก็ตามภาษาเด็กๆก็ว่ากันไปก็ ตั้งกติกากันขึ้นมา อ่ะโอเคครับและหลายคนนะครับอาจจะทำด้วยความที่เผลอตัว หรืออารมณ์มันพาไปนะครับมันว่างๆอยู่อะนะฮะ อย่างแรกครับเราไม่ควรที่จะละเมิดสิทธิในการเรียนของเพื่อนๆคนอื่นที่เขากำลังตั้งใจเรียนอยู่ ไหนใครชอบห้องเรียนที่มันสงบเงียบบ้างยกมือครับ ยกได้ครับ1 2 3ไม่ต้องแย่งกันยก เอาแสดงว่าที่เหลือเนี่ยไม่ชอบห้องเรียนที่มันเงียบสงบเลยเหรอ แสดงว่าที่เหลือนี่ชอบห้องเรียนที่มันเสียงดังใช่ไหมเอาถามใหม่อีกรอบหนึ่งใครชอบห้องเรียนที่สงบบ้างครับยกมือ อ๋อครึ่ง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 นะครับแสดงว่าบางส่วนไม่อยากให้มันเงียบไปเดี๋ยวจะเหมือนป่าช้านะครับอ่ะ ซ้ำร้ายกว่านั้น คุณครูที่ไปสอน ก็มีหน้าที่ของตัวเองในการจัดการชั้นเรียนจัดบรรยากาศในการเรียนการสอนเพราะฉะนั้น บางทีเนี่ยคุณครูบางท่านเขาไปตักเตือน นักเรียนเงียบนะ ผมไม่อยากจะพูดเลยอ่ะบางคนทำหน้าค้อนใส่อาจารย์ บางคนก็ ตีมึนดื้อ ก็ยังสร้างความรบกวนให้กับห้องเรียน นักเรียนครับการที่นักเรียนเสียงดังเนี่ยนอกจากรบกวนเพื่อนแล้วเนี่ยนักเรียนยังได้บาปติดตัวด้วยนะ เพราะว่าอะไรลูก เพื่อนเนี่ยเขาตั้งใจเรียนเพราะว่าพ่อแม่ส่งเสียมาเรียน แต่กลับกัน เราซะเองนะครับทำให้เพื่อนเนี่ยเขาเรียนไม่รู้เรื่อง ตัวเองเรียนไม่รู้เรื่องไม่เท่าไรลูกฉุดเพื่อนลงอีก ใครทำอยู่นะครับปัจจุบันเลิกซะ นะครับ ขอชื่นชมคนที่ อยู่ในห้องเรียนเราสามารถเงียบได้นะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปครับ ในเรื่อง ของสิทธิเสรีภาพเหมือนกันบางคนอ่ะก็สิทธิเสรีภาพ จนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับอย่างการทิ้งขยะตามสถานที่ต่างๆเนี่ยโอ้ผมมีเสรีภาพครับผมจะทิ้งขยะตรงไหนก็ได้ อย่างนี้เขาเรียกเสรีภาพไหมลูก ไม่นะครับเขาเรียกว่าความมักง่ายนะครับแล้วก็เสียมารยาท ในที่สาธารณะด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็มีเรื่องฝากจากคุณครูโยคินครับนักกรีฑาทั้งหมดนะครับที่จะไปแข่งในวันพรุ่งนี้ให้พบคุณครูโยคินที่บริเวณสนามวอลเลย์บอลหลังเลิกแถวนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ให้ นักเรียนทุกคนพบหัวหน้าระดับแล้วก็อาจารย์ที่